สวัสดีอีกครั้งนะครับพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์นะครับ คำว่าในพระเยซูคริสต์นี้นะครับเป็นคำที่ เปาโลได้เขียนไว้ อยู่ใน อยู่ในโครินธ์นะครับที่เขาได้บอกกับพี่น้อง ของเขานะครับที่เป็น คนยิวนะครับว่าในอดีต นะครับเขาเหล่านั้นอยู่ใต้พระราชบัญญัติก็คือเขามีพระเจ้าแต่ณเวลานี้เขาทั้งหลายนั้น ไม่ได้อยู่ใต้พระราชบัญญัตินะครับแต่อยู่ใต้พระคุณของพระเยซูคริสต์เขาเลยใช้คำว่า ผู้ใดที่อยู่ในพระเยซูคริสต์ใช่ไหมครับผู้นั้นก็เป็นผู้ที่ถูกสร้างใหม่แล้วเขากำลังหนุนใจนะครับสำหรับพี่น้องที่เป็น <coughs> คนยิวด้วยกันนะครับแต่สำหรับเรานั้น พระวิญญาณทรงอยู่ในเรานะครับจริงๆคำนี้มัน มันไปค้นหา ในลักษณะของคำตรงๆนะครับก็ ก็เข้าใจยากอยู่นะครับ เพราะว่ามีอีกครั้งหนึ่งนะครับในอนาคตนั้นเราจะอยู่ในพระเยซูคริสต์นะครับ ก็คือเมื่อเราออกจากร่างกายที่เป็นเนื้อหนังนี้แล้วนะครับเราถึงจะได้อยู่ในพระเยซูคริสต์แต่ตอนนี้นะครับ พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงอยู่ในเรานะครับ แต่คำที่เปาโลเขียนว่า ผู้ใดที่อยู่ในพระเยซูคริสต์นั้นอันนี้เป็นความรู้สึกนะครับรู้สึกของผมที่คิดว่า เปาโลนั้นได้หนุนใจคนยิวนะครับที่เขาเคยอยู่ใต้พระราชบัญญัติเขานมัสการพระเจ้าแต่ณเวลาที่เขาเขียนจดหมายมาถึง พี่น้องที่อยู่ในโครินธ์นั้น คนที่เป็นยิวเหล่านั้นนะครับเขาอยู่ใต้พระคุณของพระเยซูคริสต์นะครับโอเคนะครับวันนี้เราจะมา พูดเรื่องหนึ่งนะครับ หลายครั้งนะครับ นี่เป็นคำสอนและคำเตือนนะครับ ขององค์พระผู้เป็นเจ้าก็คือของพระเยซูคริสต์นะครับที่ จะให้เราดำเนินชีวิต ตามพระลักษณะของพระองค์ครับไม่ ไม่สุดโต่งไปทางใดทางหนึ่งนะครับ คำว่าสุดโต่งก็คือ ทิ้งสิ่งที่เป็น ความเท่าเทียมกันนั้นไว้ข้างหลังอะไรประมาณนั้นนะครับ เหมือนกับ ผู้ที่เป็นผู้นำนี่ทิ้งห่างพี่น้องไปเลยนะครับ โดยที่ไม่ได้หันกลับมาดูพี่น้องว่าเขา ตาม ทันหรือเปล่าอะไรประมาณนี้แหละครับ <coughs> แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมจะใช้ใน <coughs> ในหนังสือนะครับหนังสือพระคัมภีร์กันแล้วกัน <coughs> พี่น้องฟังยังไม่ค่อยเข้าใจก็คือในพระคัมภีร์แต่ผมเรียกหนังสือแห่งชีวิตนะครับ เหมือนที่พระเยซูคริสต์บอกว่าถ้าท่านเข้าไปค้นหานะครับใน พระคัมภีร์ในพระคัมภีร์นั้นมีชีวิตนะครับมีชีวิตผมใช้คำว่าหนังสือแห่งชีวิตแต่พระคัมภีร์ก็ได้นะครับอะไรก็ ก็ใช้ได้นะครับถ้าจะเรียกในหนังสือที่เรากำลังศึกษาหรืออ่านหรือทำความเข้าใจหรือค้นหา อะไรประมาณนี้นะครับ แต่จริงๆผมอยากจะให้พี่น้องนั้นหยั่งรากลึกในพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับแล้วค่อยมานั่งค้นหาครับแล้วพี่น้องก็จะเจอ นะครับเรื่อง ต่างๆนะครับอย่างเช่นวันนี้ที่ผมจะ นำเข้ามาพูดคุยก็คือมีสองอย่างนะครับในพระลักษณะของพระเยซูคริสต์ที่พระองค์ได้ทรงเป็นแบบอย่างกับเรานะครับ ลักษณะแรกก็คือพระองค์ทรงเป็น ความจริงนะครับ อย่างในหนังสือนี้นะครับที่พระองค์ทรงตรัสไว้ก็คือ ใช้คำว่าโยฮันนะครับโยฮันใน โยฮันบทที่สิบแปดข้อที่ เดี๋ยวนะครับผมจะอ่านให้ฟัง สามสิบแปดครับเมื่อพระเยซูคริสต์ทรงพูดกับใครนะปิลาตใช่ไหม แล้วปิลาตถามว่าพระองค์ทรงเป็นใคร ใช่ไหมครับเพราะว่า คนยิวบอกว่า <coughs> คนนี้จะมาเป็นกษัตริย์ปกครองเราเราไม่ต้องการก็คือพระเยซูคริสต์แล้วปิลาตก็ได้เข้าไปถาม พระเยซู พระเยซูคริสต์อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วพระเยซูคริสต์ได้ตอบว่าเรา คือความจริงนะครับก็คือสามสิบแปดเพราะว่า อ่า ปิลาตจึงถามพระองค์ว่าความจริงคืออะไรเล่า แต่เห็นไหมสังเกตดูเมื่อปิลาตถามปั๊บปิลาตก็จะไม่รอฟังคำตอบ เป็นเสมือนพวกเราหลายๆครั้งนะครับเวลาเราสงสัยเราถามพระเจ้า ว่าสิ่งนี้คืออะไรเสร็จแล้วเราก็ไม่รอคำตอบเหมือนกันนะครับเป็นความ ผมคิดว่ามันเป็นความรู้สึก แค่อยากจะถามเฉยๆแต่ไม่อยากฟังคำตอบนะครับเหมือนกับปิลาตที่ถาม แต่ก็ไม่ต้องการคำตอบว่า ความจริงคืออะไรนะครับ นี่คือหนึ่งในลักษณะของพระเยซูคริสต์นะครับว่าพระองค์ มีความจริงนะครับ เพราะฉะนั้นความจริงหลายครั้ง ทำให้เกิดปัญหานะครับ ปัญหาอย่างที่พระเยซูคริสต์พระองค์ทรง ลงมาประกาศกับชนชาติของพระองค์นั้นพระองค์ลงมานี่คือความจริงเห็นไหมครับเมื่อพระองค์นำความจริงเข้ามานะครับในชนชาติของพระองค์ปัญหาก็เริ่มเกิด เช่นเดียวกับพวกเรานะครับพวกเราเนี่ยที่เป็นลูกของพระเจ้า วันนั้น สองวันสามวันก่อนนะครับผมได้คุยกับผู้รับใช้คนหนึ่งที่เป็นมิชชั่น ครับ ได้คุยกันถึงเรื่องเกี่ยวกับการประกาศนะครับประกาศ ที่ประเทศไทยนะครับถ้าถ้าที่สหรัฐอเมริกาจะไม่มีปัญหานะครับในการประกาศเรื่องของพระเยซูคริสต์จะมีเฉพาะประเทศไทยเท่านั้นเอง ที่มีปัญหานะครับแต่จริงมันไม่ใช่ปัญหาแต่การประกาศที่เขาประกาศนั้น มันเป็นความจริงมันถูกต้องครับ แต่เกินไปนะครับเกินไปแบบไหน นะครับ ผมถามเขาว่าวิธีการประกาศของของเราเราประกาศกับคนไทยแบบไหนเขาบอกว่าก็ประกาศเหมือนกับที่เขาเคยอยู่ที่สหรัฐคือเขาเป็นคนสหรัฐนะครับ เขาเป็นมิชชันนารีเข้ามาในประเทศไทยมาประกาศพระคุณของพระเยซูคริสต์ จริงๆแล้วเขาตั้งใจประกาศพระคุณนะครับแต่ สิ่งที่เขาประกาศนะครับมัน มันเป็นแบบอย่างที่อยู่ที่สหรัฐอเมริกา คือเขาประกาศตรงครับ ความจริงคือตรงไปตรงมา เขาประกาศที่สหรัฐบอกว่าถ้าเขาเหล่านั้นยังอยู่ในศาสนาคริสต์ก็คืออยู่ในโรมันคาทอลิกที่กำลังนมัสการ มนุษย์ก็คือ บุคคลต่างๆใช่ไหมครับเขาบอกว่าถ้าท่านไม่กลับมาหาพระเยซูคริสต์นะท่านจะต้องตกนรก นะครับเขาพูดแค่นี้เพราะฉะนั้นท่านต้องเชื่อในพระเยซูคริสต์นะครับ ถ้าท่านเชื่อในพระเยซูคริสต์ท่านจะได้ไปสวรรค์นี่คือการประกาศที่สหรัฐอเมริกา แต่นะครับเขาได้นำการประกาศนั้นเข้ามาประกาศกับคนไทย เห็นไหมครับ ประกาศกับคนไทยเมื่อเขาประกาศกับคนไทยเขาก็ประกาศเหมือนเดิมพอประกาศเหมือนเดิมก็เกิดปัญหาใช่ไหมครับเพราะว่าคนไทยนั้น เขาอยู่ในศาสนาพุทธนะครับแล้วมีคนหนึ่งมาพูดบอกว่าถ้าไม่เชื่อพระเยซูคริสต์แล้วตกนรกนี่คือความรู้สึกของคนไทย เริ่มมีปัญหานะครับแล้วเขาบอกเขาเป็นคริสเตียน เป็นคริสเตียนนะครับเราเป็นคริสเตียนผมเป็นคริสเตียนแล้วก็ประกาศแบบลักษณะตรงไปตรงมาคือถ้าไม่เชื่อพระเยซูคริสต์ท่านจะต้องตกนรก ถ้าท่านไม่เชื่อท่านตกนรกจริงๆอะไร คือพูดแต่เรื่องตกนรกตกนรกตกนรก ถามว่าถ้าไม่เชื่อพระเยซูคริสต์ตกนรกไหมตกครับตกนรกจริงๆนี่คือความจริงนะครับแต่ถ้าเราประกาศแบบนี้นะครับ เขาก็จะไม่เชื่อครับ เป็นการทำร้ายจิตใจเขาด้วยนะครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นนะครับความจริงดีไหมดีครับเป็นพระลักษณะของพระเยซูคริสต์นะครับเรื่องของความจริง แต่เราอย่าลืมว่าพระองค์ทรงมีอีกพระลักษณะหนึ่งนะครับ พระองค์ไม่ได้นำความจริงเข้ามาอย่างเดียว เราชอบพูดถึงความจริงนะครับแต่เราลืมมองอีกภาพหนึ่งที่พระองค์ทรงนำมาด้วยนะครับเหมือนแขนสองข้างนะครับ นะครับ ข้างเดียวจะทำงานไม่ถนัดนะครับถ้าทำงานข้างเดียวก็จะมีปัญหาต้องทำงานสองข้างนะครับ เวลายกของเรา หนักๆเงี้ยเราสามารถยกข้างเดียวไหวไหม ก็ น่าจะยกยากอยู่แถมจะเป็นอันตรายต่อแขนด้วยนะครับถ้าเราใช้สองแขนสองมือนะครับยกของชิ้นเดียวกัน ก็จะง่ายขึ้นอย่างพี่น้องอุ้มเด็กนะ อุ้มนะครับถ้าอุ้มทารกเนี่ยสองแขนก็จะอะไรครับ จะมั่นคงหน่อยใช่ไหมครับ ถ้าเด็กโตมาสักขวบหนึ่งหรือสองขวบเนี่ยพี่น้องแขนเดียวก็จะไม่ไหวครับเวลาอุ้มก็ต้องสองแขนก็จะทำให้รู้สึกว่าเบาแรงเวลาอุ้มนะครับ ทุกอย่างครับต้องเดินไปนะครับด้วยสองด้าน พระเยซูคริสต์พระองค์ทรงเข้ามาและนำสองด้านของพระองค์เข้ามาให้เราได้เรียนรู้นะครับหนึ่งความจริงความจริงผมได้พูดไปแล้วนะครับว่ามันเป็นอย่างไรถ้าเราใช้ความจริงมันจะเกิดผล เสียต่อชีวิตของเขามากกว่านะครับ มากกว่าผลดีครับมันเกิดผลดีต่อเราเพราะเราเชื่อนี่ครับแต่เขายังไม่เชื่อมจะผล คือแล้วเกิดผลเสียต่อเขาจะทำให้เขานั้นรู้สึกไม่ดีนะครับต่อชื่อชื่อนี้ก็คือชื่อของพระเยซูแล้วก็ต่อ พวกเรานะครับที่ใช้ชื่อว่าคริสเตียนด้วย นะ ทีนี้ผมอยากจะให้พี่น้องมาดูอีกด้านหนึ่งที่เหลืออยู่ทำไมผมบอกว่าพระองค์ทรงนำสองด้านเข้ามา ความจริงนะครับต่อไปนี้ผมจะพาเข้ามาดูก็อยู่ในยอห์นอีกเหมือนกันครับ พระองค์พูดหลายครั้งนะครับแต่เราไม่ค่อยใส่ใจเรื่องนี้นะครับ เวลาเรา ยืนหยัดนะครับในความเชื่อของเราเราชอบใช้ความจริง สู้กันไปเรื่อยแม้อยู่ใน เขาเรียกว่า ในกลุ่มของเราที่เป็นคริสเตียนเราก็ชอบใช้ความจริงในการสู้กัน ถามว่ามันเกิดประโยชน์อะไรไหม ในการใช้ความจริงสู้กันเพราะทุกคนก็คิดว่าสิ่งที่เขาพูดนั้นคือความจริงใช่ไหมครับ อันนี้ผมไม่ได้ กล่าวกล่าวถึงใครนะครับผมกำลังพูดในลักษณะที่ผมเคยมีประสบการณ์อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นการพูดความจริงในหมู่พี่น้องด้วยกันเองก็เป็นอันตรายเหมือนกัน ถ้าขาดความรักนะครับผมกำลังพูด เรียกว่า สองสิ่งที่พระเยซูคริสต์ทรงนำมาหนึ่งความจริงสองความรักตอนนี้เป็นความรักสังเกตดูนะครับเมื่อพระเยซูคริสต์พระองค์ทรงอยู่กับสาวกของพระองค์พระองค์หนุนใจนะครับพระองค์พูดถึงความรักของพระองค์บ่อยครั้งมากนะครับบ่อยครั้งมากๆเลยในยอห์นนี้บันทึกหลายครั้งนะครับ นี่คือความจริงนี่คือความรักนะครับผมจะใช้ใน บทที่สิบ สิบห้าก็แล้วกันนะครับสิบห้านะครับ เรื่องของความรักของพระองค์นะครับ สิบห้าผมจะใช้ข้อที่เก้านะครับผมจะอ่านพี่น้องฟังนะครับบอกว่าพระบิดาทรงรักเราฉันใดเห็นไหมครับพระบิดาทรงรักเรานี่คือความรัก พระเจ้าทรงรักพระเยซูคริสต์ฉันใดนะครับเราก็รักท่านฉันนั้น จงยึดมั่นอยู่ในความรักของเรา เห็นไหมครับนี่คือสิ่งที่พระเยซูคริสต์ เป็นห่วงมากกว่านะครับ ในการดำเนินชีวิตในการประกาศ เรื่องของพระองค์นะครับในการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันในหมู่ของลูกของพระเจ้าหรือคริสเตียนก็แล้วแต่ นะครับ สิ่งนี้ที่พระองค์ทรงกล่าว กับ สาวกของพระองค์บ่อยครั้งมาก ก่อนที่พระองค์จะขึ้นสู่ไม้กางเขนก็คือความรักนะครับ พระองค์บอกว่าอย่างไรพระบิดาทรงรักเราฉันใดนะครับพระเจ้าทรงรักพระเยซูคริสต์ฉันใด เราก็รักท่านทั้งหลายฉันนั้นเป็นอย่างเดียวกันเลยนะครับ พระเจ้ารักพระเยซูคริสต์แบบไหนพระเยซูคริสต์ก็รักเราแบบนั้นเหมือนกัน จงยึดมั่นอยู่ในความรักของเรา จงยึดมั่นอยู่ในความรักของเรา พระองค์ไม่ได้ต้องการให้พวกเรานั้นมีความรู้ แต่พระองค์ต้องการให้เรานั้นมีความรักและยึดมั่นอยู่ในความรักของพระองค์ พี่น้องครับถ้าเราเริ่มออกไปประกาศใหม่ เรานำความจริงบวกกับความรักของพระองค์เข้าไป พระองค์ไม่ได้มาประกาศการพิพากษาแต่พระองค์มาประกาศการไถ่นะครับเพราะฉะนั้นในการประกาศเราอย่าประกาศการพิพากษา ประกาศการทรงไถ่ด้วยความรักของพระองค์ เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกจนได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ ทุกคนที่เชื่อในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ พี่น้องประกาศแค่นี้ก็พอนะครับ แล้วก็ดูเขาว่าเขาจะมีปฏิกิริยาอย่างไร เรานำความรักไปให้กับเขาแน่นอนครับเขาจะไม่ตอบสนองความโกรธกลับมา แต่ถ้าเรานำการพิพากษาไปหาเขาความโกรธย่อมกลับมาเหมือนกันครับ พระเยซูคริสต์นะครับ พระองค์ประกาศในระหว่างที่พระองค์ทรงประกาศอยู่นั้นในชีวิตใครจะว่าสามปีห้าปีเจ็ดปีอะไรนั้นก็ว่ากันไปนะครับ แต่เมื่อพระองค์ทรงอยู่และประกาศแผ่นดินของพระเจ้า เราจะเห็นแต่ว่าพระองค์ทรงมีแต่ความรักนะครับ ความจริงมีนะครับพระองค์พูดความจริงเกี่ยวกับ เรื่องราวของพระองค์ ต่อผู้ที่เป็นผู้นำฝ่ายจิตวิญญาณนะครับแต่พระองค์พูดมากมากที่สุดเลยก็คือความรักต่อพี่น้องของพระองค์เอง นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับขอให้เราเริ่มเริ่มที่จะประกาศใหม่ในลักษณะของความจริงบวกของความรัก เมื่อเรานั่งพูดคุยกันในหมู่พี่น้องของเรานะครับ เมื่อเราพูดความจริงเรื่องของพระเจ้าเรื่องพระสัญญาต่างๆเราอย่าลืมนะครับบวกความรักของพระเจ้าเข้าไปด้วย นะครับมันจะได้สมบูรณ์ในการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องนะครับพี่น้อง ความรักเปาโลยังบอกความรักยิ่งใหญ่ที่สุด ความรักนั้นก็อดทนนานนะครับกระทำคุณให้ ความรักไม่อิจฉาไม่อวดตัวไม่หยิ่งผยองนะครับอันนี้หลายคนท่องได้นะครับ แต่เข้าใจไหม ไม่อวดตัวนะครับ พระเยซูคริสต์พระองค์อวดตัวไหมความรัก พระองค์ไม่ได้อวดตัวอะไรเลยนะครับ ไม่หยิ่งพยองนะครับ ใครมาให้พระองค์รักษา ใครมาพูดอะไรพระองค์ก็ทำให้ทุกอย่างนะครับ ไม่แคะไขคุ้ยเขี่ยนะครับ ฟาริสีได้นำหญิงคนหนึ่งที่ผิดประเวณีมา พระองค์ไม่ถามอะไรเลยนะครับ พระองค์อภัยให้ไม่แคะไขคุ้ยเขี่ยความผิดของเขา ถ้าเราบอกว่าเราเป็นคริสเตียน หมายถึงเราเป็นผู้ที่ติดตามพระเยซูคริสต์ นะครับ เราต้องมีสิ่งนี้ ไม่ต้องไปแคะไขคุ้ยเขี่ย นะครับ มีความอ่อนโยนถ่อมตน ผมก็ ในคลิปนี้ก็อาจจะเป็นคลิปที่ ที่เบาๆนะครับ ผมชอบมากก็คือเรื่องของความรักนะครับ ความจริงนั้นมีอยู่แล้ว นะครับ ทุกคนชอบนะครับ ในความจริง ถ้าเป็นทางโลกก็คือความรู้นะครับ ทุกคนชอบนะครับ หลายคนศึกษาลงไปลึกมากเกี่ยวกับเรื่องของความจริง ค้นหาประวัติศาสตร์มากมากมากจนกระทั่งลืมความรักของพระองค์ไป ถ้าเราอยากมีสันติสุขนะครับ ให้เรานั้นเข้าใจยึดมั่นในความรักของพระเยซูสันติสุขจะเกิดขึ้นกับเราอย่าง มากมาย มากจนหาที่สุดไม่ได้เลยนะครับพี่น้อง คลิปนี้นะครับผมขอฝากไว้แค่นี้สำหรับความจริงและความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้า ถ้าพี่น้องสนใจอยากจะฟังคลิปเดิมๆนะครับ ก็เข้าเข้าเข้าไปหาได้ในช่องนี้นะครับ นักรบ phone นะครับ ทาง เฟซบุ๊ก ก็นะครับ นักรบฟ้าสวรรค์ยินดีเป็นภาษาไทยนะครับ ทางโทรศัพท์ก็ ศูนย์ แปด หก สาม สอง ห้า เก้า สอง ห้า ศูนย์ นะครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องอยากพูดคุยกับผมก็ สามช่องทางนี้ทำได้หมดเลยนะครับ คลิปนี้ผมขอฝากไว้แค่นี้ขอพระเจ้าทรงโปรดที่จะชูใจในความรักของพระองค์ทุกๆคนนะครับพี่น้อง สวัสดีครับ